สวัสดีครับ รุจิณามะพร้าวบอนไซนะครับ วันนี้มาดูทรง วินเทจนะครับเลี้ยงทั้งเปลือกนะครับ นี่เลี้ยงรอรากนะครับ ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สามมีทรงใบกำลังมาทรงสวยอันนี้ก็รอรากนะครับ ต้นที่สี่ ในต้นที่ห้านะครับ เรียงแนวตรงนะครับอ่ารอราก ต้นที่หก นะครับอ่านี้ใบจริงมาแล้วนะครับทรงกำลังสวยนะครับรอโคน อ่านี่ นะครับเลี้ยงรอใบรอรากนะครับ อ่านี่พระเอกของบ้านนะครับ หลายคนว่าทรงนี้ทรงขี้เกียจปอกนะครับ แต่ก็ เป็นทรงวินเทจที่ ดูแลง่ายนะครับไม่ต้องห่วง เรื่องกะลานะครับหลุด นะครับ เดี๋ยวถ้ารากยาวนะครับเราก็จะทำการ ยกรากนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรุจิณามะพร้าวบอนไซ สวัสดีครับ